วันนี้แม่แบมเอาสิ่งนี้มาให้แม่แหลม
ของแม่แหลม
กระเป๋านะคะ
ของแม่แบม
กระเป๋าสวยๆนกฮูก
นกฮูกตาโต
นกฮูกตาโตนกฮูกเหมือนฉายาพ่อแบม
<laughs> แล้วก็นกฮูกก็ป่วยค่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> เดินไม่ใช่สะดวก
นกฮูกไม่สบายนะคะตอนนี้
สงสัยไม่ได้ไปแล้วแหละแม่แหลมเอ้ยมืออื่นนะเพราะว่าแกเดินเหมือนว่าจะหนักไปมือหน้าเขาว่าชวนไปนอนโรงพยาบาลพยานได้นอนโรงพยาบาล
โอ๊ยไปหาหมอ โอ้ยยาเอ็ดดินได้
ว้า แล้วฉันน่ะเบาอยู่แหละ เหรอ เอาแหละ โอ้ย
นี่นะคะขอบคุณพี่โซเฟียมัมนะคะเดี๋ยวเอามาโชว์อีกนิด
คุณค่ะนายนายนายนี่ไงนี่ไง
นี่แม่แบมเป็นนางแบบ
<laughs> นี่ชุดนะเข้ากันไหมนี่คุณนาย คุณนาย
ชุดคุณนาย
คุณนายก็กระเป๋าก็คุณนาย
นี่นะคะ กระเป๋าสวยๆจากพี่โซเฟียมัมนะของผู้ช่วยแจ๊ดขายนะ
โซเฟียมัม ดีใจค่ะ อันนี้ยังไม่เคยได้ อันนี้สวยสวย
<coughs> ไม่รู้หมดหรือยังนะคะใครสนใจอยากได้กระเป๋าสวยๆแบบนี้ก็ ผู้ช่วยแจ๊ดนะคะผู้ช่วยแจ๊ดขาย
ของผู้ช่วยแจ๊ดเนาะ เยอะแยะเนาะหลายอย่างผ้าด้วย
เราไม่รู้เขาขายอะไรบ้างแม่แหลมยังไม่ได้เข้าไปดูเลย
ฉันเห็นอยู่ฉันเห็นผ้า
นะคะ
ถ้าสนใจก็ซื้อให้แม่แหลมกับแม่แบมได้นะคะ
ปุณนายินดีรับใช่ไหม
<laughs> ยินดีรับค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งไง
อันนี้ขอบพระคุณพี่โซเฟียมัมมากๆเลยนะคะ
คุณอีกครั้งค่ะ
ขอบพระคุณมากๆสวัสดีค่ะเอาสั้นๆซ้ำนี้ละค่ะ นี่ยายแบมดีใจมากนะคะ
ดีใจยายแบมดีใจ
วันนี้ได้พลังแสงอาทิตย์ด้วย
โอ้
<laughs> ของพี่ณรงค์
พี่ ณรงค์อันนี้ก็ขอบคุณด้วย เพราะว่าขอบคุณไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ยังไม่
อยากจะขอบคุณหลายๆครั้งมากนะคะเพราะว่า
หลายๆครั้งเพราะว่าแม่พ่อแบมไม่ดีใจนี่
ตอบโจทย์เรา
ยายแหลม เพราะว่าอันคือโซลาร์เซลล์น่ะแกอยากได้อยู่แล้วไง
<laughs> มีความสำคัญมากนะคะ
เพราะว่าแกอยากได้ให้ลูกชายซื้อให้ลูกชายบอกว่าพ่อหาไม่เจอมันไม่มี
สำหรับเรา
โอ้ก็ยังไม่มีเวลาสั่งให้ก็เลยได้มาเหมือนว่า นี่นะจะกลับออกแล้วจะเอาไปติดแล้ว
นะพ่อแบมมีคอกวัวจะไปติดคอกวัวนะคะก็กราบขอบพระคุณทั้งพี่ณรงค์แล้วก็พี่โซเฟียมัมนะคะขอบพระคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ
รีบกลับ ลูกเนาะครอบครัว ค่ะขอบคุณค่ะพี่ณรงค์ขอบคุณมากๆเลย ถูกใจพ่อแบมที่สุดโซลาร์